ครับวันนี้เราก็สิมาทดลองกันเนาะครับเนาะว่าการที่แดดประเทศไทยอยู่ที่อุณหภูมิ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ องศานะครับเนาะกับการที่เราเอาน้ำมันเทใส่กระทะแล้วเอามาตากแดดไว้เพียงแค่ยี่สิบนาทีสิเฮ็ดให้ไข่ที่เราตอกลงมานี่สุกได้ครับทุกคนมาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าคอนเทนต์นี้สิเป็นจริงตามที่เขาเฮ็ดบ่หรือเขาลอยเอาน้ำมันเนี่ยไปใส่ไฟแล้วแล้วจั่งมาเทใส่หรือเปล่าอ่าผมสิทดลองเลยครับทุกคนโดยเราสิตั้งไว้ดีนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบสาม สามสิบเก้าครับหรือบ่ายหนึ่งสามสิบเก้านะครับเนาะผมสิปล่อยทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ได้หรือสองชั่วโมงก็ได้มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าน้ำมันเราเนี่ยสิสามารถทอดไข่ได้บ่โอเค ยากร้อนมาก ซึ่งเราก็สิมาทำการตอกไข่กันก่อนนะครับเนาะ นับนับอ่าโอ้ยเปลือกเปลือกเปลือกลง โอเค ตอกลงไปเลยครับผม นี่ก็สิเป็นไข่ของเรานะครับเนาะ